เอ๊ะทำไมมันไม่มาวะ
มันจะกล้ามาเหรอ
มันกล้าเสี่ยง เฮ้ย ระวัง นี่เร็วหลบมา เอาเร็วไปแล้วเร็ว เร็วสิ รีบเร็วไปเร็ว มึงสองคนคุมไอ้ดำไว้อีกสองคนเนี่ยตามกูมา เร็วไปเว้ยเร็ว
ดีว่าเราขยันซ้อมไม่งั้นน่ะเสร็จแน่
ไป ไปเดี๋ยว
ฮะเอาไงดี
เอ็งไปทางรถเอ็งไปทางนี้
ได้
แยกย้ายกันตามหามาให้พบ ถ้าเจ้านายไปช่วยผมไม่ทัน มีหวังไอ้พรานหอดมันเผาผมทั้งเป็นแน่
ทำไงพลาดได้
มาเล่นล็อกตัวผมเลยไม่ทันคิดด้วยซ้ำไป
ดำหลบไปนอนกับทิวก่อน
ครับ
กลับมาแล้วหัวหน้า
ยังมีหน้ามาหัวเราะอีก ผมสั่งทิวไว้แล้วไม่ให้พวกคุณไปยุ่งทำไมไม่เชื่อกันบ้าง
เราเป็นห่วงหัวหน้านะครับ
ทีหลังอย่าละเมิดอีกนะ
อุ้ย
ความลับแตกหมดรู้ไหม คุณสามคนจะพลอยตายซะเปล่าๆทานข้าวกันหรือยัง
ค่ะหัวหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณพวงแขเธอไม่ยอมทาน เธอพูดสั้นๆแดกไม่ลง
<laughs> พวกคุณไปพักผ่อนก่อนเถอะ เดี๋ยวผมจะชวนเธอแดกเอง เชิญครับ
นี่เหรออาหาร
ครับ อาหารผักเนี่ยมีโปรตีนวิตามินสูง ล่อเบียร์สักหน่อยพอมึนๆแล้วค่อยกินข้าว
ไหนอะเบียร์
น้ำขาวนี่ไง เด็กๆผมทำเองนะ
งั้นก็ลินมันเลย นึกเลยว่าฉันกินไม่ได้อ่ะ
หยิบแก้วมาสิ
ถามจริงๆเหอะ คุณเอาตัวฉันมากักเนี่ย คุณต้องการอะไรอ่ะ
ต้องการให้คุณได้ศึกษาชีวิตสัตว์ในป่าเขาเขียว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่น่ารัก น่าถนอม และหวงแหน เพื่อคุณจะได้รู้ว่า สัตว์แม้ก็รักชีวิตมันเหมือนกัน ถ้าจะอร่อยนะ
เชิญกินไปคนเดียวเหอะ
โคตรเปรี้ยวเลย ลองสิต้องตามด้วยนี่ถึงจะแก้ได้อะ
ฉันอาจจะเป็นผู้ร้ายฆ่าคน ถ้าฉันยังอยู่ที่นี่ จะให้ดีคุณปล่อยฉันกลับบ้านซะ
คุณจะใช้ปืนหรือมีดเหรอ
ฉันหยิบอะไรได้เมื่อไหร่ฉันลงมือทันที
ผมเป็นรายแรกใช่ไหม
แน่นอน คุณน่ะเป็นตัวการ ที่โดนบันดาลให้ชีวิตฉันเปลี่ยนไป คุณต้องรับผิดชอบสิ
ตกลง ผมจะรับชอบตั้งแต่คืนนี้ส่วนรับผิด ต้องยกไปก่อน
รับชอบจะไม่รับผิดเหรอ
ใช่ ผมจะพาคุณไปพักที่พักของผม คุณพร้อมจะไปหรือยัง
ฉันพร้อมเสมอในเพลิงประกายเพชร
เสียสูงอยู่ไม่สร้อย
ไปหาดวงแก้วแล้วจะเลยไปพบคุณที่หนองบัวแดงค่ะ เอ๊ะ พบพวงแขหรือยังคะ
ไม่มีข่าวเลย เดี๋ยวผมจะแวะไปที่บ้านของดวงแก้วสักหน่อยเพื่อจะเจอคุณสูงอยู่ที่นั่น
ระวังตัวหน่อยนะคะจะเจอกับไอ้เพลิงประกายเพชร ได้ข่าวว่ามันตีราคาคนต่ำกว่าสัตว์ซะอีก ชาวบ้านเนี่ยกลัวกันจนละลาน
ทำไมจะไม่กลัว ขนาดคนของผมจับไอ้ดำไว้ มันยังแอบมาช่วยไปได้ ฆ่าคนของผมเสียหลายศพ คุณสร้อยก็ควรจะระวังตัวไว้หน่อยนะครับ ผมไปละ
จะได้ข่าวอะไรบ้าง เขาน่ะเป็นพี่ชายของคุณ ผมน่ะไม่ทำอะไรเขาหรอก เพียงแต่อยากจะพบและพูดคุยกับเขานิดหน่อยเท่านั้น
ค่ะ ถ้าเข้ามาฉันจะบอกตามที่เสียสั่ง
นี่ ผมไปหาเสียสูงที่บ้าน คุณสร้อยบอกว่ามาที่นี่ ผมก็เลยตามมา
เรื่องคุณพวงแขหายไปใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ แกหายไปตั้งแต่วันที่ไปหาเสียสูง
คุณพวงแขไม่ได้มาที่นี่ ฉันบอกเสียสูงไปแล้ว
คุณต้องยุ่งกับงานไร่ผมไม่อยากให้คุณต้องเสียเวลา ถ้ามีปัญหาวันหลังผมจะมารบกวนคุณอีกที ลาละครับ ไป คุณดวงแก้ว
มาได้ยังไงอ่ะเขาส่งคนออกตามคุณทั่วทุกหัวละแหง ฉันล่าใจนักจะตายไม่รู้ตัว
อ๋อ ตายเพราะเสียพูนกับเสียสูนั่นเหรอ นั่งคุยกันก่อนจะเพิ่งเอะอะคุณดวงแก้ว
เรื่องอะไรมาเชิญเจ้าของบ้านให้นั่ง ฉันสิควรจะเป็นฝ่ายเชิญคุณ ทำอะไรแผลงๆพิลึกคนจริงเลย แอบฟังอยู่นานแล้วใช่ไหม
ก็นานพอสมควร นึกจะออกมานวดไอ้พวกเวรตะไลนั่นซะแล้ว แต่เกรงใจเจ้าของบ้าน
คุณช่วยพี่ดำมาได้ไงคะ
มันจะเผาต้องเป็น ผมเข้าไปตัดเชือกพาดำหนี มันพลิกป่าหาผมไม่พบ
ต่อไปคุณกับพี่ดำคงจะโผล่ออกมาจากป่าลำบาก
เรื่องจิ๊บจ้อย ใจผมอยากจะพบคุณ อยากเห็นหน้าคุณ ผมบอกตรงๆนะ หน้าคุณดวงแก้วนะหวานหวาน
ไอ้เพลิงประกายเพชร
เฮ้ย หลบเร็ว นี่เป็นเพียงแค่เตือน พวกกูน่ะล้อมึงไว้หมดแล้ว ยอมให้จับซะดีๆดวงแก้วจะได้ไม่ต้องได้รับอันตราย มึงอย่าเสี่ยงดีกว่าไอ้เพลิง
ลุงสูงก็เพิ่มพูนมันย้อนกลับมา
คุณจะสู้เขาเหรอคะ
เขาไม่กล้าทำอะไรผมหรอก แต่มีอีกหลายอย่างที่เขากับผมต้องเคลียร์กัน หาที่หลบก่อนดีกว่า
ว่าไงเพลิง โยนปืนทิ้งแล้วออกมาเดี๋ยวนี้ มึงไปไหนไม่รอดหรอก
ถิวเว้ยดำเว้ยเอาตัวซ่อนระยะออกมาเว้ย
ไปออกไป
ไปสิเฮ้ยน้องกูดีกว่า
เอา
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเว้ย อย่า
ดูใส่สูง พ่อระยะน้องสาวไปทำไม
อ๋อ
บอกคนแกถอยกลับไป รวมทั้งคนเสียเพิ่มพูนด้วย ก่อนที่เขาจะบ้านนี้เดือด
เฮ้ยอย่า
ไอ้ระยำ เสือเอาผู้หญิงบังหน้า
คุณดูแก้วขึ้นบ้านไปก่อนไม่ต้องห่วงผม ไอ้สูง ข้าจะออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมยิงเพิ่มมาภรรยาตายก่อน
พี่สูง อย่ายิงนะ พี่สูง
อย่าเสียนะเว้ย ผู้หญิงกูฆ่าได้ เฮ้ย ออกด้านหลัง
หยุดได้เพลิง
อย่าเสียได้เพิ่มพูน
แล้วน้องสาวกูล่ะ
อยู่เป็นสุขสบายดี ถ้าเลิกประพฤติชั่วได้ น้องสาวก็ปลอดภัย ไปเที่ยวดำ
ไป มันน่าเจ็บใจมันเหยียบหน้ากันชัดเลยแบบนี้ มันน่าเลย ไอ้ดำมันทรยศจริงๆ มันเป็นพรรคพวกของไอ้เพลิงประกายเพชรไปซะแล้ว แล้วทีนี้เราจะทำยังไง สร้อยระยะก็ถูกฉุดตัวไปต่อหน้าต่อตา
เราไปปรึกษากันใหม่ ต่อไปนี้จะใช้วิธีตาต่อตา มันจับคนของเราไปได้ ทำไมเราจะจับคนของมันไม่ได้ เรียกประชุมพรานมือดีของเราทั้งหมด ผมจะจ้างมือพิเศษมาเพิ่ม คราวนี้ เราจะเป็นฝ่ายล่ามันบ้าง
ดำมาเข้ากับนายคนนี้ ต่อไปจะเข้ากับพี่สูงไม่ได้รู้มะ
ผมรู้แต่ถ้าหากว่าผมไม่ทำแบบนี้ ผมก็ตายเหมือนกับที่หลายคนตายมาแล้วอ่ะ
ดำคิดบ้างมะ พี่สูงจะต้องตามมา
ก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะ
ถ้าพี่สูงเขาจับดวงแก้วน้องสาวดำมาเป็นตัวประกันบ้างล่ะ ดำจะทำยังไง เคยคิดบ้างมะ
ดวงแก้วไม่เกี่ยวกับผม เขาทำไร่อย่างเดียว
ฉันก็ไม่เกี่ยวกับพี่สูงเหมือนกัน ทำไมดำคิดจับตัวฉันมาด้วยอ่ะคอยดูเถอะ ดวงแก้วจะต้องเคราะห์ร้าย
เสียสูงจะทำอย่างนั้นไม่ได้
ดำ
ฮะ
<laughs> คุณจะขู่ดำมันเลยไม่สำเร็จหรอก
แล้วจับตัวฉันมาทำไมอ่ะ
ทำให้มันอ่อนหวานหน่อยสิแล้วผมจะตอบคุณ
ก็ทำตัวเหมือนโจรจะให้อ่อนหวานได้ยังไง
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดกัน
คอยดูนะพี่ชายฉันจะไม่ปล่อยให้คุณลอยนวลอยู่หรอก
<laughs> ผมก็จะทำกับเขาอย่างนั้นเหมือนกัน ท่านแน่จริงให้เขาตามเข้าป่ามาสิ ผมว่าป่านี้นะไอ้เสี่ยจอมโหดนั่นน่ะ คนนั่งคอตกไปตามๆกันแล้ว
ไอ้คนใจร้ายตายซะเถอะ
เฮ้ย ถ้าผมตายคุณคิดว่าคุณจะรอดไปได้ ทำเก็บไม่เข้าท่า
ปล่อยฉันเจ็บนะ
มันยังน้อยไปนะ คนอย่างเธอพี่ชายเธอ คงจะตายสู้ด้วยซ้ำไป แต่ฉันไม่ใจดำพอที่จะทำอย่างนั้นสำนึกลาหัวไว้ด้วย
เป็นโอกาสของคุณแล้วจะฆ่าฉันก็เชิญสิ เอาสิ จ้องหาวิมานอะไรอยู่ล่ะ
แล้วคุณจะรู้เอง บาปกรรมที่คุณและโทษของคุณทำเอาไว้ ผลตอบแทนจะเป็นยังไง ทิวดำ เอาตัวแม่คนนี้ไปที่ห้วยไม้สอดหลังภูเขียว
ขอบใจบุญสืบมาก ที่นำกำลังมาสมทบกับฉัน แล้วคุณเพิ่มล่ะ
ไปหนองหานครับ ติดต่อเรื่องมาให้กับเสียพูน เพื่อมาเสริมของที่ถูกทำลายไป <laughs> งานนี้ผมจัดมือดีมาช่วย
มือเจ๋วๆเท่านั้น
แล้วนี่คือกำนันหินแห่งภูแก่ง คุมเขตแดนติดถึงกัน7 เขต แล้วก็คนกลางคือพลานเหาะมือปืน M16 ผู้พิชิตล่าวัวแดงเพียงอย่างเดียว แล้วก็พลานหลั่น มือฉมวกผู้ล้มกระทิงเลี้ยงผาฝีมือพุ่งฉมวกแม่นเหมือนจับวาง
เจ๋วๆ
กลุ่มนี้จะเป็นผู้ที่แกะรอยและตามหาคุณพวงแข เพื่อช่วยเหลือให้พ้นจากเงื้อมมือไอ้เพลิงประกายเพชร แล้วทางคุณบุญสูงล่ะครับมีใครบ้าง
นี่คือไอ้ขวัญมือขวาน10 ทิศ และนี่คือฝนท่าแพมือจมูกมหาการ และนี่คือไอ้เหลนมือเหลาจอมหังกา ที่ตะลุยมาแล้ว7ย่างน้ำ สุดท้ายคือไอ้เตียวมือมีดผู้มีลีลาในการฆ่าที่แพรวพราว
นี่คือสี่เพชฌฆาตที่ผมจ้างมาเพื่อชิงตัวสร้อยระยะกลับ
อย่างนี้ไอ้เพลิงประกายเพชรต้องสิ้นชื่อ งานนี้สำเร็จ 100%
<laughs> งานนี้ไม่ว่าฝ่ายใดนำตัวน้องสาวฉัน กับน้องสาวคุณเพิ่มกลับมาได้ จะมีรางวัลให้เป็นพิเศษ พยายามหาทางใช้วิธีเงียบช่วยตัวประกันออกมา ไม่อย่างนั้นพวกมันจะแตกตื่น อาจจะฆ่าตัวประกันได้
ผมคิดว่าเราจับตัวดวงแก้วมาเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับมันดีไหมครับ
อย่าเพิ่ง ฉันมั่นใจว่าไอ้เพลิงมันจะต้องติดต่อกับดวงแก้ว สุโส
ครับ
แกมีหน้าที่คุมเกมนี้
ดวงแก้ว ดวงใจ
รู้แล้วออกมาเถอะไม่มีใครหรอก
<laughs>
หอบอะไรมาเยอะแยะเชียวคะเนี่ย
มีทั้งของกินของใช้เครื่องนุ่งห่ม เห็นคุณบ่นไม่มีเสื้อผ้าใส่ลงไร่
นี่คุณรู้ขนาดที่แล้วเหรอ
30 24 35
ใบหัวหรือยังไง
โอ้ ผมเป็นเจ้าป่านะไม่ใช่เจ้าพ่อ สัดส่วนคุณดวงแก้วเนี่ย ผมคะเนเอาคิดว่าผมไม่พลาด
คงชำนาญมากเลยสิ จับตัวคุณสร้อยระยะกับคุณพวงแขไป ที่ดูสวดทรงเห็นหมดแล้วเหรอ
โธ่ ผมทำตามหน้าที่ ไม่ได้คิดอกุศลในใจเลย
นึกว่าคุณจะเอาให้เชยชมเป็นการส่วนตัวซะอีก
เธอชมอะไรไหว เผลอเมื่อไหร่แม่เลยจะเอามีดเอาปืนล่อผมอยู่เรื่อย นี่เห็นเป็นผู้หญิงเลยให้อภัย
แกบอกซะก่อนนะอย่ามาหลอกให้แกหลงลมแกไม่ให้อภัยเด็ดขาด
ดวงแก้วคือดวงใจของผม ถ้าทำอย่างนั้นผมก็เลยคนเต็มที
เชื่อยาก
อ้าวทำไมล่ะ
ก็ดูสิมาแต่ละทีเดี๋ยวใช้ชื่อชาติบ้างเพลิงประกายเพชรบ้างโบแดงบ้าง ฉันไม่กลายเป็นคนมีแฟนทีเดียว3 คนใช่เหรอ
เพื่อเหตุผลในการทำงานของผมบางอย่างนะ ดวงแก้วต้องเข้าใจผม เฮ้ยหลบเร็ว
ไปไหนของเขานะ ไวยังกับผี
<laughs> ระยะนี้คุณดูแก้ตัวความระวังตัวให้ดีนะ มันอาจจะมาดักจับตัวคุณเมื่อไหร่ก็ได้
ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ฉันสั่งลูกน้องให้เตรียมพร้อมให้ตลอดเวลาละ <laughs> ตัวคุณเองระวังไว้เถอะ เดี๋ยวจะเสร็จแม่พวงแขกับสร้อยระยะซะก่อน
<laughs> ไม่ได้แอมผมหรอก แต่ถ้าได้ก็ดี
พูดบ้า
ดื่มเบียร์ขาวสักแก้วสองแก้วจะช่วยขจัดความกลัวได้เป็นอย่างดีแล้วค่อยทานข้าว อืม
รินมาอีกสิ มองเฉยอยู่ทำไมล่ะ รินมาอีกสิ <laughs> คุณกลัวฉันเมาเหรอในเพลิงประกายเพชร คุณตั้งใจจะมอมฉันใช่ไหมล่ะ รู้ <laughs> จักฉันน้อยไป นักดื่มคอทองแดงหลายคนน่ะ ยอมยกธงขาวให้ฉันมาแล้ว <laughs> คุณมอมฉันไม่สำเร็จหรอก
คุณเก่งอย่างที่ผมนึกไม่ถึง เพราะงั้นเสียสูงถึงได้ทิ้งบ้านคุมพลานออกล่าสัตว์กับเสียเพิ่มพูนได้อย่างสนุกได้ ฆ่าค้าขายสารพัดที่เป็นสมบัติของแผ่นดินอย่างสนุก
แล้วคุณเดือดร้อนอะไรอ่ะ คงจะละเมอว่าตัวเองเป็นเจ้าแผ่นดิน คนที่คิดอย่างคุณน่ะตายไปเท่าไหร่แล้ว
โดยร่วมมือกับพวงแขใช่ไหม
ทำไมถามอย่างนั้นล่ะคุณเพลิงประกายนรก
เสียเพิ่มพูนและเสียสูง วางแผนร่วมมือกัน ตกลงกันว่าเสียเพิ่มพูนจะค้าไม้และล่าสัตว์ประเภทที่หายากราคาแพง ส่วนเสียสูง จะขยายที่ดินเข้าไปในเขตป่าสงวน ให้ชาวบ้านหักล้างถางพงและบังคับซื้อในราคาถูกๆ
คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่อง นอนดีกว่า เอ้ย เอาละคุณพาฉันกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะ ไม่งั้นตาย คราวนี้เป็นทีของฉันบ้างละ แค่นี้100%ฉันยิงไม่พลาด อย่านะ
มันมีลูกสมัยแล้วคุณสารยา
ฮะ
กระสุนมันอยู่นี่
มีกระสุน
ยังอ่อนหัด
เหลี่ยมสัตว์นัก
ไปเว้ย
ถามจริงๆเถอะมีทิวสงสารฉันเนาะ
เห็นใจครับ ที่คุณต้องมากล่าวอยู่ในป่า เพราะเสียสูงแท้ๆ
เรามาตกลงกันแบบนี้ดีไหมมีทิว
แบบไหนครับ
มีทิวพาฉันกลับบ้าน ฉันจะให้พี่สูงตกรางวัลให้อย่างงาม มีทิวเลือกเอา ระหว่างเงินเป็นหมื่นกับ ตัวฉัน
ตัวคุณสร้อย
ใช่ ถ้าไม่เอาเงิน เลือกตัวฉันแทนก็ได้
เอาตัวคุณสร้อยไปเพื่ออะไรครับ
ก็แต่งงานกับฉันนะสิ ฉันพูดจริงๆนะ ฉันจะให้พี่สูงจัดการแต่งงานให้เรา แล้วไปทำมาหากินตามภาษาผัวเมีย ฉันมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง พอจะสร้างหลักฐานได้
ผมไม่บังอาจหรอกครับคุณสร้อย
เป็นความสมัครใจของฉันเอง ฉันจะถือมีทิวเป็นผู้นำและมีบุญคุณกับฉัน ฉันจะบอกกับพี่สูงว่ามีทิวคือผู้ชุบชีวิตใหม่ให้ฉัน
เฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไง
เฮ้ยหลบเร็ว ผมมีผู้คุณมาช่วยไปคุณสร้อยไปกับผมอย่าส่งเสียงดังนะ ไปเร็ว